โอ้โห โอ้โห โอ้ไม่ โอ้โอ้พี่ใหญ่ สวัสดีทุกคน คลิปนี้จะเป็นการ React Skibidi Multiverse อี พี ห้า แล้วก็ อี พี หก Part หนึ่ง นะครับ ซึ่ง Skibidi Multiverse เนี่ย มันเป็นของช่อง Dom Studio หรือ Dom Studio อะไรก็ไม่รู้แหละนะ ซึ่งเป็นอีกจักรวาลหนึ่งที่ป๋าว่าเขาทำได้ดีมากๆ แล้วก็มีเผ่าใหม่ด้วยซึ่งเป็น Clockman นะครับ หรือว่ามนุษย์นาฬิกานั่นเอง ซึ่งความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยป๋าก็ชอบมากๆเลย เพราะมีทั้งหยุดเวลา แล้วรู้สึกว่าจะมีสมาชิกในกลุ่มเนี่ยหลายคนเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงสมาชิกในกลุ่มนั้นมีใครบ้าง แล้วก็มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยไปเรียกกันก่อน อันนี้เป็น อี พี ห้า นะครับ ว้าว เกิดการระเบิดเกิดขึ้น Large Speaker Man กับ อันนี้น่าจะเป็น Large Clockman อ้าว ทำไมอ่ะทำไมถึง ถึงใช้ไม่ได้ โอ้ไม่ สถานการณ์แย่แล้ว เป็นเพราะพลังของเจ้าแม่เหล็กนั่นเหรอ Skibidi Toilet แม่เหล็ก เราได้รู้แล้วนะครับว่าพลังของนาฬิกาเนี่ยมันแพ้พลังแม่เหล็ก โชคยังดีนะครับว่า พี โอ วี Man มีปืน stun gun แล้วก็ Large Speaker Man อยู่ตรง ไอ้บ้าเอ้ย แล้วตัวใหญ่ขนาดนี้ โอ้โหโอ้ย ไม่ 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 ตัวขาดครึ่งเลยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ โอ้ตายตาย มาช่วยหน่อยพี่ Titan Clockman <coughs> ไม่ อย่างนี้สมาชิก Clockman ก็ โอ้ยระวังข้างหลัง ระวัง จะเสียท่าพวกมันเหรอ มีพวกเอเลี่ยน Skibidi Toilet ด้วยอ่ะ ระวังข้างหลัง เฮ้ย ไม่นะทุกคน Large Clockman ตัวขาดครึ่งเลยอ่ะ แล้ว Large Clockman เป็นสมาชิกคนสำคัญที่มีพลังที่โกงมากอย่างหยุดเวลาด้วย ไม่นะ แล้วตอนต่อไปมันจะเป็นยังไงเนี่ย มาต่อกันเลยกับ part กับ อี พี หก นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ Large Speaker Man เขาถือชิ้นส่วนของ Large Clockman มาป่าว่ามันอาจจะยังรักษาได้นะครับ ไอ้แม่เหล็กตัวการนี่ตัวร้ายต้องโดนจัดการ โดนหยุดเวลาไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว The ที เอส เอ็ม is back to the headquarter ที เอส เอ็ม คืออะไรอ่ะ ไททันเหรอ Titan Speaker Man ที เอส เอ็ม ย่อจาก Titan Speaker Man นะครับ เขาบอกว่า Titan Speaker Man ได้กลับมาที่ฐานหลักแล้ว เป้าหมาย เขาบอกว่าเป้าหมายเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ แต่ว่ายังสู้ได้อยู่ แล้วก็เขาเนี่ยปลอดภัยแล้ว อาจจะหมายถึง Titan Speaker Man พี่รองของเรานะครับ ได้รับความเสียหาย แต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้ว แล้วก็กลับมาที่ฐานแล้วนะครับ โอเคข่าวออกมาแล้ว เราชื่นใจอยู่อย่างหนึ่งว่าพี่รองของเราไม่เป็นไรนะ แล้วนั่นพี่ใหญ่ของเราที่ถูกปรสิตจัดการไปนี่ นี่จะเป็นการสู้รบของไททันเหรอใช่จริงๆอ่ะเราทีนี้เราจะได้รู้กันละว่า โอ้พี่ใหญ่ง่อยเลยอะ เจอพลังหยุดเวลาไป โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไรเขาทำอะไร มันเร็วมากทุกคน อ๋อเขาพยายามจะเอาเจ้าปรสิตออกมาแต่หาไม่เจอ ทำไมอะทำไมถึงหาปรสิตไม่เจอทั้งทั้งที่มันน่าจะอยู่หลังหัวโอ้ย ไม่ไม่ไม่คอกแมน พี่ใหญ่ต้องเจ็บแล้วล่ะถ้างั้นน่ะถ้ายังฝืนดึงดันต่อสู้ต่อไป โหไม่อยากให้พี่ใหญ่เจ็บเลยว่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้ไม่ โอ้โอ้พี่ใหญ่ เอาปรสิตมันออกมา ว้าวแล้วปรสิตอะไรมันตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ โอ้มันฝังลึกเข้าไปในแผ่นหลังของพี่ใหญ่เลย มันเป็นปรสิตเวอร์ชั่นใหม่ทุกคน จบ part หนึ่ง ทุกคนจาก อี พี ห้า มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจมากนั่นก็คือ Large Clockman ถูกฉีกตัวขาดครึ่งเลยนะครับซึ่ง Large Clockman เนี่ยเป็นตัวสำคัญของเผ่า Clockman มากๆเพราะด้วยพลังของเขาที่มันโกงนะครับที่หยุดเวลาได้ทีนี้เนี่ยเขาทำให้ตัวขาดครึ่งเป็นฉากที่บีบหัวใจเรามากๆเลยนะครับซึ่ง พี โอ วี Man ของเราก็พยายามช่วยนะครับแต่สตันกันเนี่ยมันไม่สามารถสู้กับ Large เจ้าพวก Large Toilet ได้อยู่แล้วนะไม่ใช่ Large Toilet สินี่มันน่าจะเป็นระดับบอส Toilet เลยด้วยซ้ำนะครับมันสู้ไม่ได้แน่นอนหน้าที่การสู้บอส Toilet เนี่ยต้องเป็นระดับไททันเท่านั้นอยู่แล้วนะครับเนี่ยแต่ป๋าคิดว่า Large Clockman เนี่ยยังไม่ตายหรอกครับเพราะว่าตัวขาดครึ่งเนี่ย ซ่อมได้อยู่แล้วเนอะถ้าอิงตามจากซีรีส์ของคุณดับฟักบูมนะครับตัวขาดครึ่งยังซ่อมได้นะครับแล้วก็อีกหลักฐานหนึ่งเลยใน อี พี หก นะเนี่ยเราก็จะเห็น Large Speaker Man ถืออีกครึ่งหนึ่งของ Large Clockman นะครับซึ่งมันเป็นไปได้สูงมากที่พี่ Large Clockman เขาจะกลับมาได้นะครับเขาถูกซ่อมได้แล้วก็ไอ้พวกที่อยู่ข้างหลังนี่คือพวกที่อยู่ข้างหลัง Titan Clockman ใช่ไหมก็ถูกจัดการไปแล้วนะครับ มันก็จะเหลือแค่ไททันไอไททันบอส เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแม่เหล็ก ซึ่ง โหดหน่อยนะ แต่พอมาเจอกับไททันคล็อกแมนแล้วเนี่ยเขามีพลังหยุดเวลาเนี่ยนิ่งไปเลยสู้ไม่ได้หรอกนะจะเป็น Skibidi Toilet เก่งมาจากไหนถ้าโดนหยุดเวลาก็สู้ไม่ได้หรอก แล้วฉากต่อสู้สุดมันก็เกิดขึ้นนะครับระหว่างพี่ใหญ่กับไททันคล็อกแมนซึ่ง ก็ป๋าก็เข้าใจครับว่าพระเอกของ จักรวาลนี้เนี่ยเป็น Titan Clockman นะครับ พี่ใหญ่ก็เลยทำให้ดูอ่อนแอกว่าเขาหน่อยนะ ก็ก็ต้องตามนั้นนะครับ พระเอกของจักรวาลนี้เป็น Titan Clockman นะครับ <laughs> พี่ใหญ่ก็สู้ไม่ได้ แต่ที่ มันน่าตกใจก็คือ เนี่ย เขาหาเจ้าปรสิตไม่เจอนะครับ Titan Clockman แต่ก็ยังดีนะว่าการต่อสู้ทาง physical ของพี่ใหญ่ในจักรวาลนี้ก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับ แต่พอมาเจอพลังหยุดเวลาที่มัน โอ พี เกินไปเนี่ย มันก็สู้ยากจริงๆนะ เจ้าเจ้าปรสิตเนี่ยมันถูกฝังลึกเข้าไปข้างในแล้วตัวก็ใหญ่มากแล้วรูปลักษณ์ของมันคือเอเลี่ยนชัดๆเลยเนี่ย เป็นปีศาจเอเลี่ยนชัดๆเลย ดูสิมันช่างน่ากลัวแค่ไหนอ่ะ Titan Clockman เขาได้รับบาดเจ็บนิดนึงด้วยนะเนี่ยสู้กับพี่ใหญ่ แต่ยังดีว่าดึงปรสิตออกมาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดถึงสมาชิกของเผ่า Clockman กันว่ามีใครบ้างนะ เอาล่ะหลังจากที่ป๋าไปหาข้อมูลของ Clockman นะครับเขาจะแบ่งสมาชิกออกเป็น เจ็ด คนแล้วก็มียานพาหนะหนึ่งลำนะครับ ไปเริ่มจาก normal Clockman ก่อนซึ่งเป็น Clockman ธรรมดานะครับ ในข้อมูลนะครับจะเขียนว่า Clockman ธรรมดาจะสวมชุดโค้ทสีเทา แล้วก็มีนาฬิกาสีทองเป็นหัวนะครับ ต่อมาก็คือ Chief Clockman หรือว่า Clockman หัวหน้านั่นเอง Clockman คนนี้นะครับจะสวมหมวกทรงสูง แล้วก็เดินมาพร้อมกับไม้เท้านะครับ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่า Clockman คนนี้เนี่ย เป็นหัวหน้านะ ต่อมาก็คือ Large Clockman จะเป็น Clockman ที่สวมชุดโค้ทสีดำ ใส่เนคไทสีเหลือง ใส่หมวก fedora ที่เป็นสีดำนะครับ ต่อมา Bulb Clockman หรือว่า Clockman หลอดไฟเหรอ เจ้า Clockman คนนี้จะเหมือน Clockman ธรรมดาเลย แต่ว่าเขาจะใส่ชุดโค้ทที่ติดกระดุม แล้วก็มีหลอดไฟที่เอาไว้ปกป้องหัวที่เป็นนาฬิกาปลุกของเขานะครับ ต่อมาก็คือกุ๊กกู้ Clockman Clockman คนนี้จะมีนาฬิกากุ๊กกู้กุ๊กกู้อยู่ที่บนหัวเขานะครับ ต่อมา Guardian Clockman Clockman คนนี้จะตัวใหญ่กำยำมาก แล้วก็มีค้อนเป็นอาวุธ ต่อมาก็คือ Titan Clockman เป็น Clockman ที่มีความสามารถสูงสุดนะครับ ซึ่งเขามีทั้งใบเลื่อยที่สามารถโจมตีได้อย่างรุนแรง แล้วก็มีปืนเลเซอร์ที่สามารถจะหยุดเวลาหรือว่าควบคุมเวลาได้นะครับสำหรับยานพาหนะเนี่ยจะชื่อว่า Clockman Carrier นะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับ เป็นยานพาหนะที่เป็นยานจริงๆนะของเผ่า Clockman แล้วก็มีนาฬิกาติดอยู่เบ้งๆเลยทำให้เรารู้ว่านี่แหละยานพาหนะของเผ่า Clockman แน่ๆ เอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ React แล้วก็การเรียนรู้ตัวละครเล็กๆน้อยๆนะ ถ้าเกิดใครเซียนจักรวาลนี้ช่วยคอมเมนต์บอกความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะ บอกป๋าด้วยป๋าก็อยากรู้มากขึ้นเหมือนกันว่าจริงๆแล้ว ที่ป๋าไปหาข้อมูลมาเนี่ยมันถูกหรือมันผิด แล้วป๋าว่าความสามารถแต่ละตัวเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่าที่ป๋าไปเจอมานะ อย่างเช่นเจ้าเบิร์บคอกแมนเหรอ มันสามารถย้อนเวลาได้นี่ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมล่ะ แล้วก็ตัวอื่นๆด้วยมันอาจจะมีความสามารถพิเศษอย่างอื่นอีก ใครรู้คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ